สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรู้หรือไม่ กับ episode แรกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ วันนี้ episode แรกของเรา สิ่งที่ผมอยากจะมาพูด ใน episode แรกก็คือ คุณรู้หรือไม่ครับว่าการนอนเกิน โลกแห่งความสุข บนความเสี่ยงครับผม คนที่เศร้าถือหัวหมอนแล้วหลับได้ทันทีอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปนี่คือความไม่ใช่โชคดีที่อย่างคิดก็ได้ แต่แน่นอนว่าการนอนหลับเป็นสิ่งสำคัญเพราะเปรียบเหมือนเสมอวิตามินบำรุงร่างกายสมองจิตใจ แต่รู้หรือไม่ว่าระยะเวลาการนอน มากเกินไปสามารถส่งผลเสียต่อร่างกายได้ฮะผมว่าตัวเองเป็นคนที่เศร้า ที่ใช้เวลานอนเยอะมากรวมถึงหลังจากตื่นนอนแล้วก็ยังง่วง อยู่ อย่านอนต่อนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนของโรคนอนเกินก็ว่าได้นะครับว่าแล้วก็ต้องมาทำความรู้จักกับโรคนอน พร้อมเคล็ดลับการนอนสุขภาพได้เลยนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมครับถ้าถามว่าโรคนอนเกินคืออะไรเป็นโรคที่หลับเกินพอดีที่เศร้านอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ ง่วงนอนตลอดเวลา งีบหลับระหว่างวันหลายครั้ง แม้แต่ในเวลากินข้าวหรือพูดคุยกับคนอื่น ก็ยังหลับได้ซึ่งมีการนอนนานเกินถึง8 ถึง 10 ชั่วโมงโรคนี้ไม่ได้เกิดจากพฤติกรรม หรือนิสัยต่างๆหรือบุคลิกภาพส่วนตัว แต่เกิดจาก โรคทางร่างกายหรือทางหายใจ ซึ่งคุณต้องพบ แพทย์ในเร็วที่สุดครับ สัญญาณโรคนอนเกินก็คือ ตื่นนอนยาก ขี้เศร้ามาก นอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะยังรู้สึกง่วงเพลียอยู่ตลอดเวลา อยากงีบนอนวันละหลายๆครั้ง หากมีอาการหนักมาก อาจงีบหลับในสถานการณ์ที่ไม่ควรหลับเช่นทานข้าวอยู่ในวงสนทนาที่เสียงดัง ระหว่างทำงานหงุดหงิด ฉุนเฉียวง่ายกับเรื่องเล็กน้อยความ จำไม่ค่อยดี สมองไม่ค่อยเล่น คิดอะไรไม่ออกหรือคิดช้าๆทำช้าวิตกกังวลหรือมีอาการซึมเศร้า ซึ่งท่านผู้ชมครับ หากไม่อยากนอนและเกิดอาการที่ผมบอกไป ก็ควรอย่านอนเกินชั่วโมง ควรนอนอย่างน้อย8 ถึง 9 ถึง 10 ชั่วโมงก็ยังดี ส่วนคนวัยทำงานควรนอน8 ถึง 9 ชั่วโมง แต่หากนอนตั้งแต่ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20 ชั่วโมง คุณแปลว่าคุณนอนเกินแล้ว และทั้งหมดนี้คือรู้หรือไม่ วันนี้สวัสดีครับ